สวัสดีครับ วันนี้มาพบสาระดีๆกับช่องกีตาร์ทางกันนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนการหาคีย์เพลงง่ายๆนะครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่าเพลงที่เราเล่นแต่ละเพลงอ่ะ คีย์มันคือคีย์อะไร ถ้าก็สงสัยกันนะครับ เรามาวัดกันดีกว่าว่า เพลงไหนคือคีย์อะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะยกเพลงคนมีเสน่ห์นะครับยกตัวอย่างมา โดยเริ่มด้วยคอร์ด G E minor แล้วเราจะรู้ได้ไงครับว่าเพลงนี้มันเป็นคีย์อะไร ผมมีเทคนิคง่ายๆมาบอกกันนะครับ เพราะว่าเพลงส่วนใหญ่นะครับ มันขึ้นด้วยอะไร ขึ้นด้วยคอร์ดอะไร แสดงว่ามันอาจจะเป็นคีย์นั้นนะครับ ส่วนใหญ่เลยนะ แต่มันก็มีบางเพลงนะครับที่ขึ้นด้วยคอร์ดนั้น แต่ไม่จำเป็นว่ามันต้องเป็นคีย์นั้นนะครับ อย่างเช่นคนมีเสน่ห์ขึ้นด้วยคอร์ด G มาเป็นคีย์ G เข้าใจกันไหมครับว่าคือคอร์ดที่เริ่มส่วนใหญ่จะเป็นคีย์นั้นนะครับ แต่ในบางกรณีก็คือถ้าเราไม่สามารถวัดได้ว่ามันใช่คีย์นั้นจริงๆหรือไม่ ให้ดูที่การจบของเพลงครับ อย่างเช่นวันเกยตื้นอ่ะดูนะครับ เห็นไหมครับว่าวันเกยตื้นขึ้นด้วย E major นะครับ แต่มันดันจบด้วย B major นะครับ แสดงว่าเพลงนี้คือคีย์ B major นะครับ ไม่ใช่คอร์ด E major ตามที่มันขึ้นนะครับ คือ การดูคีย์แต่ละเพลงนะครับ เราต้องดูที่ตัวจบนะครับ ไม่ใช่ตัวเริ่ม แต่ว่า เพลงส่วนใหญ่นะครับ ตัวเริ่มก็คือตัวจบเหมือนกันครับ อย่างเช่นแพ้ทาง คอร์ด A E minor E F sharp minor D แล้วก็จบด้วย A เห็นไหมครับ ว่าเพลงส่วนใหญ่นั้นจะจบด้วยตัวเริ่มเสมอ แต่มีแค่บางเพลงที่เป็นส่วนน้อยที่ว่าตัวจบจะแปลกจากตัวอื่นนะครับ เราก็ต้องลองหาดีหลายๆแบบดูนะครับ หรือว่าแม่งก็หาคอร์ดในเพลงมาลองดีดลงตอนจบดู ถ้าเกิดอันไหนเข้าก็คือคีย์นั้นนะครับเข้าใจกันแล้วใช่ไหมครับ วันนี้สาระดีๆของกีตาร์ไทม์ก็ขอจบแค่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ